สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่กดติดตาม Subscribe นะคะ แล้วก็มีการกดไลค์กด แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะสำหรับ Channel นี้นะ ดีใจมากๆเลยที่ตอนนี้มีคนแบบ Subscribe นะคะ เกือบจะ 50 แล้วไม่คิดเลยว่าจะมีคนอยากจะติดตามช่องเราด้วยนะ ตอนที่เราเริ่มทำ Channel นี้เราก็แบบเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็ เราก็แบบ ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบสไตล์เราหรือเปล่า หรือว่าการดูไพ่ของเราหรือเปล่านะ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงเลยค่ะ แล้วกำลังคิดว่าถ้าเกิดมันครบ 100 subscriber เมื่อไหร่นะ มีคนติดตามครบ 100 เมื่อไหร่ เดี๋ยวเป็นว่าจะทำกิจกรรมอะไรมาแจกเพื่อนๆกันนะคะ อาจจะแบบเดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะแจกอะไรดีนะ โอเค วันนี้นะคะเบนก็จะมาดูความรักโดยทั่วไปนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึงกรกฎาคม 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 นะ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ และก็พิจิกนะคะ การดูก็จะเป็นแบบดูแบบทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษ อย่างที่บอกกันไปว่าบางครั้งมันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน negative หรือเพื่อนๆไม่ได้อยากจะไม่ชอบหรือไม่ใช่ตัวเองเนี่ย ก็ไม่ต้องไปรับมันไว้นะคะ ให้ผ่านๆไปนะ ดูเป็นความบันเทิง หรือเราก็มาดูไพ่สวยๆกันไป ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดหรืออะไรต่างๆนะคะ จากพลังงานไพ่อาจจะไม่ใช่ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นเขาสลับสับเปลี่ยนกันไปได้นะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา งั้นเบนขอดูนิดนึงค่ะว่า พลังงานของชาวธาตุน้ำเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานของชาวธาตุน้ำกับความรักความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่คุณอาจจะมีคุยด้วยอยู่ นะ หรือ เริ่มพูดคุยกับเขานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมเป็นยังไงนะคะ Nine of Swords King of Pentacles Five of Pentacles Queen of Pentacles ว้าว รู้สึก ทำไม ดูคุณมีเรื่องอะไรให้ต้องคิดมากนะคะ มีเรื่องอะไรที่ต้องคิดมาก แล้วมองดูว่าทั้งตัวคุณและตัวเขาอะเหมือนจะเงียบๆกันไปหรือเปล่าเอ่ย เหมือนจะแบบอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยสื่อสารนะ แต่ตัว คือความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะนิ่งนะ อาจจะเพราะว่าเขาหรือคุณไม่ได้ มีอะไรอย่างอื่นต้องทำอาจจะมีงานหรือมีอะไรที่ให้ต้องคิดนะคะแล้วหรือมันมีอะไรบางอย่างในหัวใจคุณน่ะ ที่คุณยังหาทางออกกับมันไม่ได้นะเหมือนคุณกำลังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะไปทางไหนดีหรือเปล่านะคะกับคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่นะเขาอาจจะแสดงความไม่ชัดเจนอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดเยอะคิดมากแล้วก็เป็นกังวล นะแต่เบนดูไปแล้วว่า เขาก็ยังที่จะอยากจะสานสัมพันธ์อยากที่จะเก็บความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้อยู่นะคะแต่เขาอาจจะมีอารมณ์หรือแม้คุณหรือตัวคุณเองก็ได้อาจจะอยู่ในอารมณ์ของการที่แบบอยากจะปกป้องจิตใจของคุณเองแบบตั้งการ์ดอะมีอะไรแบบ protect คุณอยู่ลึกๆหรือเปล่าในหัวใจนะอาจจะหรือใครบางคนอาจจะยังไม่ได้อยากจะเปิดใจนะคะกับคนคนนี้มากนะถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคุยกัน นะอาจจะยังแค่ มอง ยังพินิจพิจารณาอยู่ว่าเขาคนนี้จะมาในรูปแบบไหน นะกับคุณ นะคะแต่ตัวของ เบนคิดว่าน่าจะเป็นตัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะเขาก็ยังค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะ กับการได้เริ่มรู้จักคุณนะหรือการได้พูดคุยกับคุณ นะคะแต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่ เหมือนเป็นคนคิดมากอะหรืออาจจะเป็นคนที่คิดอะไรไม่ตกแล้วก็เป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะทั้งๆที่บางครั้งอะถ้าคุณมองขึ้นไปอะมองออกไปดูรอบๆอะคุณอาจจะหาทางออกนี้เจอก็ได้นะแต่ณตอนนี้คุณเหมือนแค่แบบอยากจะก้มหน้าก้มตา นะไม่อยากที่จะคิดอะไรทั้งนั้น ด้วยหรือเปล่าคืออยากจะแบบฉันอยากจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ทำอะไรไม่อยากจะคุยไม่อยากจะทักเข้าไปไม่อยากจะแบบ มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนคนนี้ด้วยหรือเปล่านะ ก็แค่นั่งมองๆแต่ก็ยังไม่ปล่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะงั้นขอดูเพิ่มเติม อีกค่ะว่า แล้วจะยังไงต่อนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยค่ะ Seven of Cups Nine of Pentacles Queen of Wands Five of Cups เหมือนคุณ เหมือนตัวเขาเองหรือตัวคุณเองยังเลือกไม่ได้อะค่ะว่าจะเอายังไงหรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีตัวเลือก อื่นๆนะมีออปชันอื่นๆหรือยังไม่ได้คิดที่อยากจะ ลงหลักปักฐานหรือยังไม่อยากที่จะ มีความมั่นคงอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้ก็ดูเหมือนว่าคุณเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับตัวคุณเองอ่ะ เหมือนก็แบบไม่มีเขาตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มีความสุขของคุณเองสามารถหาอะไรทำนะคะ ให้ตัวคุณเองอ่ะมีความสุขได้ถึงแม้บางครั้งอ่ะคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งๆ หรือมีเรื่องอะไรที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้ นะ คือยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ บางครั้งคุณก็มองแค่ว่า คือไพ่2ตัวนี้เป็นว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะ Five of Pentacles กับ Five of Cups อะ เหมือนแบบไม่รู้จะเอาทาง ไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ กับความสัมพันธ์นี้นั่งเบื่อเบื่อมอง นั่งเบื่อเบื่อมองแต่สิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดหรือเป็นอะไรที่ไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งอะ จนบางครั้งอาจจะแบบ ถ้าเขาทำอะไรที่แบบ แม้กระทั่งสมมติว่าถ้าเกิดเขาแค่ส่งเมสเซจมาอันนึงทักคุณมาอย่างเงี้ย แล้วคุณหรือแล้วคุณก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย แค่นี้เองเหรอ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม แต่อะไร แต่เขาก็ยังส่งมาถูกไหม ก็แสดงว่าเขาอาจที่จะแบบคิดถึงคุณน่ะ แต่คุณเองอาจจะแค่แบบไม่พอใจอ่ะ ไม่พอใจ ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้ไปกับมันน่ะ แต่ยังมองแต่หาว่า แล้วทำไมล่ะ แล้วช่วงเวลาที่หายไปทำอะไร ไม่คุย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะคะ แต่นั่นแหละ เป็นว่าความที่ตอนนี้ อะไรในความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่ชัดเจน เขาเองหรือคุณเอง ก็อาจที่จะไม่ได้มีแค่ตัวเลือกนี้ตัวเลือกเดียว นึกออกไหมคะ ก็อาจจะแบบมี ช้อยส์อื่นๆ หรือถ้าเกิดไม่ได้เป็นเรื่องของแบบการหาคนอื่นนะ อาจจะเป็นเขาอาจจะมีอะไรอย่างอื่นให้ต้องทำอ่ะ มีอะไรอย่างอื่นให้ต้องทำ ไม่ได้คิดแต่เรื่อง แบบความรักอะนะคะ แบบบางคนเขาก็แบบนะ งานหรือเรื่องฐานะหรือเรื่องทางบ้านหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะวุ่นวายกับเขามากกว่านะ แทนที่จะแบบโฟกัสเรื่องความรักณตอนนี้นะคะ โอเค งั้นขอดูค่ะว่าแล้วแนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ความรักนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำ ในช่วงครึ่งเดือนหลังแนวโน้มจะเป็นอย่างไร แนวโน้มในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เป็นอย่างไร Nine of Cups นะคะ Four of Wands The Hierophant Eight of Pentacles ฉันมองว่าความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปต่อได้นะ ยังไปต่อกันได้อยู่ แล้ว อย่างที่บอกคือ ตอนนี้คุณและเขาก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในสเปซของตัวเอง นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เหมือนบางครั้งคุณก็ไม่ได้ที่จะมองแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างอะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันไม่ได้เป็นแต่เรื่องเขาคนนี้หรือเรื่องความรักที่ฉันต้องคิดอะ ฉันมีเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องการหรือเรื่อง ครอบครัวเรื่องบ้านของเราอะ บ้านของคุณเองอะ ให้ต้องแบบ คิดมากกว่านะ มีอะไรอย่างอื่นให้คุณทำมากกว่า แต่ความสัมพันธ์นี้อะ ถ้าเกิดมองไปอะ ถ้าเกิดอยากจะแบบ มีอะไรที่มากกว่านี้ คุณทั้งสองคนนะ อาจจะต้อง work on it กันมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยเจรจาหรือทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้อะนะ แต่มองดูแล้วอะ คุณก็ค่อนข้างที่จะเติมเต็มเลยทีเดียวนะ คุณค่อนข้างที่จะเติมเต็มในความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ นะ ในการอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ ยังไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่า คุณจะต้องจริงจังกับคนคนนี้นะ เพราะว่าความที่คุณยังปวดหัวอยู่ว่าจะเอายังไงกับเขากันแน่อะค่ะ แต่มองว่ามันมีอะไรอย่างอื่นในชีวิตให้คุณอะ มีอาจจะแบบมี แบบ ได้ออกไปสนุกกับเพื่อน ได้คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกคิดว่าทำไมเราจะต้องนั่งอยู่ แค่ตรงนี้แล้วคิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลา นะ ฉันมีอย่างอื่นที่แบบมันดีกว่านี้ซะอีกนะ ที่จะต้องคิดต้องทำนะคะ มองว่าแนวโน้มในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ แต่ อาจจะต้องใช้เวลา ใช้การพูดคุยสื่อสารนะคะ แบบจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเป็นคนที่ รักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้อะนะคะ โอเคนะ งั้นขอดูนิดนึงค่ะว่า ไพ่ นี่นะคะ Lovers นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมของชาวธาตุน้ำค่ะ โอเค โอเคนะคะ ไพ่บอกว่า when it comes to matters of the heart there is no right or wrong. Every choice you make expand your understanding of life and love. โอเคนะคะ ไพ่ก็บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องหัวใจอะ บางครั้งอะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันถูกหรือมันผิด นะ ทุกๆทางเลือกที่คุณเลือกอะค่ะ มันเป็นทางเลือกที่แบบจะทำให้คุณอะเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับความรักมากขึ้น คือไม่ว่าคุณจะไปซ้ายหรือไปขวา คุณจะเลือกอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่ออะ มันสร้างเขาเรียกอะไรสร้างบทเรียนสร้างประสบการณ์ทั้งความรักแล้วก็ชีวิตให้กับคุณนะไพ่บอกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณแบบอาจจะปวดหัวอยู่หรืออะไรอยู่อะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้อะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอะ มันไม่ได้มีถูกหรือผิดเลยอะนะคะเพราะอะไรเพราะว่าคุณเองเป็นคนที่จะต้องเลือกชีวิตว่าชีวิตคุณน่ะอยากจะไปทางไหนคุณอยากจะนั่งจมทุกข์อยู่ตรงนี้กับคนคนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงหรือคุณจะเลือกที่จะแบบ ไม่ไปต่อแล้วดีกว่า ไม่อยากที่จะแบบ work on this relationship แล้วอะไม่อยากจะสานสัมพันธ์นี้ต่อไปแล้ว เพราะว่าก็แบบถ้าเกิดตัดได้ฉันอาจจะมีความสุขมากกว่านี้อะมันก็เป็น choice ของคุณนะงั้นอีกอันนึงนะคะจะเป็น Archangel Message นะ ดูว่า นางฟ้า Spirit นะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณเหมือนกันนะ ขอหนึ่งใบค่ะ โอเค Beloved One นะคะจะเป็น Archangel Chamuel นะคะ I am helping you with your spirit soulmate relationship นางฟ้าคนนี้นะคะ เขาบอกว่า เขาอะกำลังที่จะช่วยคุณ หา soulmate ของคุณหาความสัมพันธ์ที่แท้จริงให้คุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องแบบกังวลใจอะไรมากมายเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อมันเจอคนที่ใช่อ่ะ คุณก็จะรู้เองอะว่าคนคนนี้คือคนที่คุณเฝ้ารออยู่นะ แบบเหมือนแบบ โดยรวมๆแล้วก็คือตอนนี้ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงอะไรยังไงอะเบนคิดว่า ทำตัวคุณเองให้มีความสุข ให้มากที่สุดดีกว่านะแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะเข้ามาเองนะคะเพราะว่าจักรวาลเขาคงกำหนดอะไรไว้ให้กับคุณแล้วแหละนะโอเค นั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะเป็นการดูของชาวธาตุน้ำนะคะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบกันนะคะชอบอกชอบใจ ชอบในการดูไพ่อีกก็ฝากติดตามเพิ่มเติมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์อะไร มาให้เบนด้วยก็ได้นะคะถ้าอยากจะเพิ่มเติมอะไรอยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะ แล้วคลิปหน้ายังไงก็เจอกันอีกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ